รอมแพงแจงชัดชัดข้อสงสัยพรหมลิขิตอ่านแล้วถึงกับหายคาใจ รอมแพงผู้เขียนนวนิยายเรื่องดังพรหมลิขิตแจงแจงรายละเอียดเคลียร์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเงื่อนเวลาที่ทับซ้อนกันของตัวละครพุดตานกับเกศสุราง ซึ่งเป็นที่ถกเถียงในโลกโซเชียลว่าอธิบายเรื่องพุดตานกับเกศสุรางงงไปหน่อยเลยมาแจกแจงเบื้องหลังการคิดงานเขียนนิยายของนักเขียนตรงนี้ให้แฟนๆคลายสงสัยอีกสักเล็กน้อย ในนิยายเกศสุรางข้ามภพปี๊บส สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้นพุดตานอายุสามขวบพอแปดขวบการะเกดก็มา แล้วใช้ชีวิตอีกสิบสองปีจนถึงปีส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็ข้ามภพตอนอายุยี่สิบ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ร่างพุดตานเพราะก่อนหน้านั้นนางยังอยู่ในนรก นางได้บุญกุศลจากเกศสุรางพระเรืองฤทธิ์และผู้ยิ่งใหญ่อีกท่าน และเพราะคนเขียนต้องการแยกให้คนอ่านเห็นถึงคำว่า กาย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ ตน เป็นแค่เปลือกที่มาใช้ชั่วโค เราให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีประเด็นขัดแย้งให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างที่ถูกเปลี่ยนวิญญาณเด้ วยอค่ะ ซึ่งช่วงเวลาในอดีตยุคกรุงศรีจะยอกย้อนหน่อย ตรงนี้ที่อาจจะทำให้งง ช่วงที่นางข้ามภพ การสคิปข้ามกาลเวลาเพิ่มไปอีก ซึ่งในนิยายจะอธิบายเป็นในในตอนที่นางถูกดึงไปรับรู้ความจริงของเรื่อง ราวทั้งหมดเพื่อให้ได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริงของนาง เพราะถ้าให้เวลาของอดีตกับปัจจุบันดำเนินไปด้วยกันตั้งแต่ตอนเกศสุรางข้ามภพ พุดตานก็จะไปเจอกับพ่อฤทธิ์ที่อายุแค่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบ เอาจริงคือคิดเยอะคิดหนักมาก แต่อธิบายคร่าวๆในนิยายเพื่อให้คนอ่านคิดและจินตนาการเองตามแบบการเขียนนอีใหญ่พอทำเป็นละครก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะอธิบายแบบไหน น่าสนุกนะคะว่าช่วงของการคลี่คลายจะเป็นอย่างไร